ต้นส่วนผลของมันมันจะค่อยๆเป็นไปเอาเอง อาการปิติเกิดปัสสัทธิเกิดความสงบเกิดสมาธิเกิดจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขาได้ ส่วนผลที่ว่าความรู้สึก ขนหัวลุกอะไรต่างๆนานานั่นแหละมันจะไปรักษาโรคของเราเองหรอก โดยที่เราไม่ได้กำหนดให้มันไปเด้ มันไปเอง ก็คือผลพลอยได้จากการทรงฌาน ทรงฌานเจริญฌานเจริญสติ เจริญสมาธิก็อันเดียวกันนี่แหละ เพราะหลักใหญ่ของมันก็คือ มีสติรู้อยู่หายใจเข้าหายใจออกเท่านั้นเอง นอกนั้น มันจะเป็นไปของมันเอง เข้าใจไหมนี่ เออแล้วที่ที่ทำให้ฝึกเลยนี่ เออหลักการ ดู เหลือบตาไม่ใช่หลับตา เหลือบตาดูปลายจมูกเออดูมันไม่ได้ชัดหรอกมันจะเป็นแค่ลางๆ เห็นไหมแล้วหายใจเข้า พุทออกโทพุทโธพุทโธพุทโธแล้วคอย ความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นเอง อย่าไปคิดให้มันเกิดมันจะเป็นนิ่มๆหน่วงๆหรือตึงๆตรงนี้นะเริ่มต้นแรกทำไป ให้ทำแล้วนะเนี่ย เออหายใจเข้านี่หายใจเข้า พุท โธพุทโธ ต้องไปสนใจอะไร สนใจลมอย่างเดียวลมเข้ากับลมออก ใจอย่าหลับตาให้ลืมตาให้ลืมตา ปลายจมูกเราจะเห็นลางๆหรอก ถ้าสติเราอยู่กับลมเข้าลมออกสติคือลมเข้าสติคือลมออก แล้วความรู้สึกหนึ่งจะเกิดขึ้นตรงกับ สันจมูกเราเอง เป็นหน่วงๆนะเป็นหน่วงๆหรือว่าตึงๆก็ว่าไปภาษาความรู้สึก ไม่ต้องเคร่งทำสบายๆถ้าเคร่งมันไม่เป็น รู้สึกได้ไหม รู้สึกใช่ไหมถ้ารู้สึกแล้วนะ อ่าเริ่มต้นใหม่เริ่มการเริ่มต้นใหม่คือการเริ่มต้นแค่รู้ลมเข้ารู้ลมออกเหมือนเดิมนะ ถ้ารู้สึกแล้ว ให้แย้มปากแย้มปากนิดนึง ทีนี้เราจะสืบลมเข้า เต็มปอดแล้วค่อยปล่อยออกสืบลมเข้าเต็มปอดแล้วค่อยปล่อยออกความรู้สึกนั้นจะเย็นลึกลึกเข้าไปตรงกระดานหน้าผาก เป็นไหม เอาเอาตั้งใหม่ตั้งใหม่ ถ้าเรา เป็นด้วยตัวเองแล้วจับความรู้สึกได้สามารถถ่ายทอดความรู้สึกที่ตัวเองเป็นเองให้กับคนอื่นได้ สมมุติว่าคนนี้ยังไม่เข้าใจเนี่ยก็เราจะแนะออกจากความรู้สึกที่เราเป็นเลย นี่คือความรู้จริง เอาลองทำให้มันคล่องเลยมันไม่ได้ยากนะ แค่มีสติรู้อยู่กับลมเข้าและลมออกเท่านั้นเอง นอกนั้นเขาเป็นเองหรอก หลับตาก็ได้ ลืมตาก็ได้ทีนี้ถ้ามันเป็นแล้วนะ หลับตาลงแย้มปากเข้าสูดลมเข้าลึก ลึกช้าๆแล้วก็ค่อยปล่อยออกลึกช้าๆแล้วค่อยปล่อยออก ความรู้สึก มันจะเป็นเย็นๆนิ่มๆหน่วงๆอยู่ในกลางกลางหน้าผาก กระดานหน้าผากก็ว่าได้ เป็นจุดๆของมันนะ เป็นจุดหรือบางทีเป็นเหมือนกับเป็นเป็นขีดๆก็ว่าไปเป็นอย่างนั้นไหม
ก็จะเริ่มเริ่มรู้สึก
เออนั่นแหละเริ่มตึงๆก็ว่าไป อะไรง่ายๆ นี่เรียกว่านี่เลยคืออาการของฌานที่หนึ่งเรียกว่าปฐมฌาน ทรงฌานเจริญฌานเจริญสติก็ถูกทั้งหมด ถ้าเราทำบ่อยทำมากทำชินแล้ว เมื่อจิตมันมีสมาธิมันมีสมาธิแล้วนะมันจึงเป็นตัวเนี้ย ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นจริงๆมันไม่เป็นเด้ แต่ก่อนเราไม่เลยไม่เคยรู้สึกได้ด้วยตัวเองเราจึงไปหาความหมายจากตัวหนังสือ หาความหมายจากคำอธิบายของผู้อื่นเข้าใจไหมล่ะ ทีนี้เราเป็นเองแล้ว ให้จับอยู่แค่ลมหายใจนอกนั้นแค่รู้สึกตัว แต่ว่าสัพพัญญะแปลว่ารู้สึกตัว รู้สึกตัวว่า มันเป็นยินเย็นนิ่มๆหน่วงๆสิ่งที่รักษามากที่สุดสติสติคือลมหายใจเข้าและลมหายใจออก บางทีนี้มันก็จะซาบซ่านขึ้นมานะ ซาบซ่านนี่คืออาการขนลุก ภาษาเราว่าขนลุกซะถ้าภาษาธรรมภาษานั้นจะเรียกปิตินะขนลุก ทั่วหัวชาลงมาอย่างเนี้ย ตึงๆชาตึงนิ่มหน่วงก็ว่าไป อันนั้นคือถ้าเรารักษาลมหายใจได้นานเท่าไหร่อาการนั้นก็จะยิ่งดียิ่งนิ่มยิ่งลึกแล้วจะเกิดความรู้สึกที่ โล่งว่าง นั่นแหละสมาธิมันตั้งมั่นจะเป็นอย่างนั้น แล้วเราจะคำว่าตามเห็นความเกิดดับ มันก็จะรู้เองนั่นแหละว่าคือว่าถ้าเราอยู่ตอนนี้ปุ๊บ มีเสียงเป้ง พอเราคิดออกไปหาเสียงใช่ไหม ตัวนี้หายทันทีอ๋อมันเป็นอย่างนี้นั่นเกิดแล้วไปเกิดแล้วภพไปเกิดกับเขาแล้ว รีบกลับมาลมหายใจถ้ามันเกิดขึ้นอีกเกิดดับอยู่กับตรงนั้น ภพมันเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราอยู่ตรงนี้จำไว้เลยว่าภพเกิดขึ้นไม่ได้ ภพก็คือความรู้สึกที่พอใจหรือไม่พอใจนั่นเอง เพราะเรามีสิ่งที่คิดถึง สังขารคือความคิดนั่นแหละ เออคิดถึงบุคคล เอาคิดถึงบ้านทุกคนมีบ้านอยู่แล้วง่ายดี ถ้าคิดถึงบ้าน ปึ๊บอาการนั้นหาย เพราะเรากำลังจะเริ่มปรุงแต่งกลับบ้านใช่ไหม หายทันทีทีนี้เรากลับมานึกลมหายใจเกิดดับที่บ้านแล้ว มาที่นี่ทีนี้ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้ได้คำว่าเกิดดับจะไม่มี มีแต่สติรู้อยู่ลมหายใจเข้าออกกับความรู้สึกตัวทั่วพร้อมว่ามันเย็นตรงนี้แล้ว มันปีติตรงนี้แล้วมันซาบซ่านตรงนี้แล้วมันว่างมันโล่งตรงนี้แล้วอันนั้นคือรู้เฉยๆ ทำอยู่เท่านี้นะทั้งหมดในการปฏิบัติธรรม ไม่ต้องไปสนใจญาณนั่นแยนนี่หรอกนะ แต่ละคนนะไม่ต้องไปสนใจตาทิพย์หูทิพย์หรอกมันไม่ได้พ้นทุกข์หรอกไอ้ตาทิพย์หูทิพย์นั่นนะ สนใจแค่ลมนี่พอละ นอกนั้นเป็นเป็นของแถมนะ ทั้งหมดที่ว่าเดี๋ยวก็เห็นนั่นเดี๋ยวก็เห็นนี่แค่ของแถมของเล่นของหลอก เออเป็นจิตตสังขารตัวหนึ่งเรียกว่าจิตในจิตที่ปรุงแต่งขึ้นมา เออ มันเกิดจากเราทีนี้เราไปคิดกับมันเลยเป็นเหมือนของจริงไปเลย ที่จริงอะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างกลับมารู้ลมหายใจเข้าออกเท่านั้นพอ ง่ายๆเป็นไหมนี่เป็นเป็นหรือยังนี่
ใครเริ่มยังจะรักษาศีรษะด้วยนะ
เมื่อเมื่อกี้นี่เป็นไหมนี่นิ่มหน่วงไหม
เป็นยัง
ครับก็พยายามทำ
พยายามทำเนี่ยก็ต้องพยายามทำ
ไม่ต้องพยายามยากทำเล่นๆอ่ะทำเล่นๆอ่ะทำเล่นๆนะ
ทำเรื่อยๆทำเราต้องพยายามไปเรื่อยๆนะ
เออ ไม่ต้องไม่ต้องเคร่งเครียดขนาดนั้นเหลือบตาดูปลายจมูกตัวเองหายใจเข้า
อย่างที่
หายใจออก หายใจเข้าหายใจออก ทำอยู่เท่านั้น ไม่ต้องเคร่งไม่ต้องเครียดอะไร สิ่งนี้บังคับไม่ได้ มันจะเป็นเอง ถ้าบังคับก็ไม่เป็นเพราะมีความอยากตัด ความอยากจะตัด
ใช่ทำแล้วค่ะท่านอาจารย์
อารมณ์อยากมันตัดมันไม่เป็นเลยมันต้องวางจริงๆเนี่ยมันจึงเป็น คนที่เป็นแล้วจะอธิบายได้ทีนี้ ถ้าเราคิดดังนั้นดังนี้มันไม่เป็น ถูกไหมล่ะเออนั่นแหละ แล้วเราไปคิดนึก ว่าเป็นอย่างนี้ไหมต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นดอกคือมันต้องวางความคิดได้จริงๆมันจึงเป็น เอออยู่แค่รู้ลมหายใจเข้า ออกเข้าออกเข้าออก นอกนั้นมันก็เป็นเราเอง แต่ก่อนเคยเป็นไหมไม่เคยเป็นแต่ทำไมตอนนี้มันเป็น นะ เพราะมันมีหลักการแล้วก็ คนที่บอกจี้จี้อย่างนี้ทำอย่างนี้ทำเท่านี้เราไม่ต้องไปหาเหตุผลเองทำตามเลยพอทำตามรู้ละรู้แล้วก็ไปทำเองทีนี้ ง่ายไหมล่ะ แค่นั้นเองเนี่ยนี่แหละทั้งหมดปฏิบัติธรรมแค่อานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออก อันอื่นๆอย่าไปสนใจมันมันจะมาเองดอก เออสำหรับคนมีอุปนิสัยก็เข้ามาเอง หมายถึงว่าอาจจะเห็นนั่นเห็นนี่ได้ยินเสียงนั่นเสียงนี่อะไรก็ช่างมันอันไม่ให้มันจับใส่ใจอันนั้นเรายิ่งหลอกนะ เอออย่าไปสนใจมัน โดนหลอกมามากแล้ว โดยเฉพาะ เวลาอยู่ตามป่าตามดงที่ไปฝึกหัดด้วยตัวเองอยู่โอ้ยเยอะแยะสารพัดที่โดนหลอกที่ไหนได้ตัวเองหลอกตัวเองมันไม่ใช่ของจริงเลยไม่ไม่ต่างจากฝันเลย นิมิตต่างๆไม่ต่างจากฝันเหมือนเรานอนหลับแล้วฝันไปแต่เรากลับไปดึงเอาความฝันนั้นมาคิดปรุงแต่งต่อใช่ไหม เอออันนี้ก็เหมือนกันแต่เราไม่ได้ฝันมันมีสติรู้ตัวอยู่แต่มันเห็น นะทีนี้ก็มาเปรียบเทียบว่ามันไม่ต่างจากฝันเลยนั่น ทีนี้ตัวควบคุมอยู่ที่ไหนลมเท่านั้นรู้ลมเข้ารู้ลมออก ถ้าเราไม่คิดกับสิ่งภาพที่เห็นเรามารู้เนี่ยเนี่ยก็เกิดดับกับฝันนั่น เออ เสียงอะไรก็ช่างเปี้ยงปังเปี้ยงป้างขึ้นมามีหมดนะ เออบางทีที่ที่เรานั่งตามโขดหินนั่นนะ ตาม ต้นไม้ครึ่งครึ่งครึ่งตัวนี้โยกสั่นเลย เออแต่อย่าออกจากลมหายใจ ถ้าออกจากลมหายใจนี่ สติแตกทันทีมันกลัว <laughs> คือคืออย่าคิด เออถ้ามาทีนี้มาสรุปลงแล้ว มันเป็นแค่ความคิดปรุงแต่งที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเอาเองโดยที่เราไม่รู้ตัวไม่ต่างจากฝันเลยนะ ไม่หลัง ไม่ต่างจากฝันได้อันนิมิตต่างๆฉะนั้นอย่าสนใจนิมิต หลวงพ่อไม่นิยมหน้าอภินิหารซึ่งมันมีเยอะมากก็เลยโอ้ยมันเป็นแค่ของเล่นของหลอก สติรู้อยู่แค่ลมหายใจเข้าออก บุคคลที่ทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชิน ดีไม่ดีได้อรหันตผลในขณะที่มีชีวิตอยู่ แม้นเขาไม่ได้ในขณะที่มีชีวิตเขาจะได้จิตสุดท้ายขณะที่ใจจะขาด ทำไมจึงบอกว่าได้จิตสุดท้ายขณะใจที่ขาด เพราะทำแล้ว เออมันไม่มีวัตถุสิ่งของที่เราให้คิดถึง อย่างเช่นว่าเราไม่คิดถึงลูกคิดถึงเมียคิดถึงบ้านคิดทำทรัพย์สมบัติกิจการงานต่างๆเราไม่คิดถึงเลยเราจะคิดถึงแต่ลมหายใจเข้าออก พอดีกับสิ้นใจในขณะนั้นได้ตอนที่ใจขาดตายนั่นแหละ แม้นขณะนั้นไม่ได้ตอนนั้นอีก ยังมีอะไรห่วงนิดหน่อยแต่อานุภาพแห่งฌาน อานุภาพแห่งจิตตั้งมั่นในความสงบ อันตัวเนี้ยเนี่ยเพ่งฌานจะทำให้เขาไปเกิดเป็นพรหมชั้นใดชั้นหนึ่ง ไม่ตกต่ำ ไปเลย และไม่ตกต่ำนะพวกนี้จะขึ้นสูงขึ้นสูงไปเรื่อยๆ แล้วมันจึงควรทำ ไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่น ส่วนการรักษาโรคที่มันเป็นโรค ถ้าเรามีอาการปิติเกิดขึ้นได้แล้วให้รู้เฉพาะปิติหรือนิ่มนวลอย่างว่าเนี่ย มันจะเกิดไปหลายอย่างกว่านี้อีกนะ ทั้งขนลุกทั้งขนพองทั้งปลื้มทั้งน้ำตาไหลทั้งสั่นทั้งโยกนะสั่นไม่ใช่สั่นแรงๆดอก เออโยกก็โยกแค่แค่รู้สึกตัวว่ามันโยกลืมตาดูเลยถ้าคนหลับตา มันก็โยกจริงๆแล้วก็หยุดด้วยความรู้สึกเอาความรู้สึกหยุดความรู้สึก มันก็มาอย่างนี้ เออมันเป็นของมัน และ หลักสำคัญคือ ลมหายใจเท่านั้น อย่าออกจากลมหายใจมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างเออ เทวดาอินทร์พรหมจะลอยมาก็ช่างไม่เห็นอยู่แต่ไม่ออกจากลมหายใจ คือความคิดทั้งหมดอยู่กับสติคือความคิดนั่นแหละ คิดว่าลมเข้าคิดว่าลมออกอยู่เท่านี้ เออเมื่อมันไม่ไปตาตั้งมั่นกับสิ่งอื่นไม่ไปคิดพิจารณากับสิ่งอื่นนั่นแหละภพมันดับ มันเกิดไม่ได้ อย่างง่ายๆ เป็นหรือยังเนี่ย
รู้สึกนะ
รู้สึกอย่างนี้ไหม เออนั่นแหละ
รู้สึกนะจะได้
เนี่ยถ้ารู้สึกแล้วนั่นก็ แย้มปากสูบลมเข้าอย่างที่ว่าแล้วมันจะพัฒนาของมันเอง
จะให้ลงไปในปอดเต็มตัว
เอาทำให้เป็นตอนนี้แหละเอาง่ายๆมันเป็นแล้วมันถ้ามันเป็นแล้วปุ๊บมันไม่หายง่ายๆหรอก กลับมาดูปลายจมูก หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกพอมันเป็นปุ๊บแย้มปากขึ้นนิดหน่อย สูบลมเข้าลึกเต็ม เต็มปอดแล้วก็ค่อยปล่อยออกสูบลมเข้าลึกเต็มปอดแล้วค่อยปล่อยออก มันจะเลื่อนขึ้นมา กลางกลางหน้าผากเอง เลื่อนขึ้นมาเอง มันเลื่อนเอาเองเราไม่ได้เลื่อนแต่มันเลื่อนเอาเอง เออคนที่เป็นแล้วจะเข้าใจดีมันเลื่อนเอาเอง ใช่ไหมล่ะ เออ ง่ายๆทีนี้เรา เวลาปฏิบัติปฏิบัติเวลาไหนได้ทุกเวลา เพราะเราไม่ได้เอาท่าทาง เออ ว่ากินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนั่งดูลมหายใจสักหน่อยว่ะใช่ไหมเออแล้วมันก็เป็นเออมีงานไปทำงาน เออแล้วในขณะที่ทำงาน ถ้าคนทำชินแล้วทำงานก็เป็น เราจะทำงานด้วยความ ตื่นรู้เบิกบานไม่ได้มีอารมณ์โกรธกับใครหรอก เพราะอานุภาพตัวนี้มันคุมเอาไว้มันมันโกรธไม่ได้ เข้าใจไหมล่ะมันจะโกรธไม่ได้ เออแล้วทำไมจึงมีเหตุแห่งความสมปรารถนา เออที่ว่าสมปรารถนาเราไม่ได้ปรารถนาหรอก แต่ในความลึกของแต่ละคนมันจะมี จุดด้อยจุดด่างในความอยากได้อันใดอันหนึ่งอยู่ในใจใช่ไหม มันจะได้มาเองทำไมจะบอกว่าได้มาเอง อันนั้นเราไม่รู้ว่าได้มาเองยังไงแท้จริงๆคือเมื่อไรที่เราจิตสงบจิตตั้งมั่นแล้ว อารมณ์อันเป็นอุเบกขาเกิดขึ้นนี่เรียกว่าบุญเกิดขึ้นแล้ว จิตก็ตั้งมั่น บุญเกิดขึ้นบุญกับปัญญาคือสิ่งเดียวกันบุญคือความสงบเย็น เมื่อเกิดตัวนี้ได้แล้ว หมู่ สถานที่อันนั้น เป็นสถานที่พลอยเป็นทิพย์ไปกับเราด้วยเพราะจิตเราจะรับรู้แต่สิ่งที่ที่ไม่มีตัวตนใช่ไหมเออแบบตัวตนอย่างนี้แต่หมู่เทพเทวดาทั้งหลายเขาย่อมมาอยู่ใกล้ และอะไรที่เรานึกๆนะที่ที่มันคาอยู่ในใจนั่นแหละแม้เราไม่นึกก็ช่าง เออสมมติว่าเราไปติดต่อการงานนั่นนี่รู้สึกว่าจะได้แบบโดยสะดวกโดยไม่ลำบาก เออสถานที่นั้นเป็นทิพย์และตลอดทั้งเชื้อโรคในกาย เออ ก็พลอยได้รับส่วนบุญ มันก็จะหายหรือเจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายที่ที่มาให้ผล เออเขาจะมาจัดการเราในตอนนั้นแต่พอดี โลกนั้นเขาจะเอาแสงสว่างนะเป็นตัวบุญ เป็นอาหาร เป็นอะไรที่เป็นสมบัติเข้าใจไหมเออเขาได้ตรงนี้ไปอโหสิกรรมให้มัน เนี่ยเลิกกันอย่างนี้นะ นี่แหละถึงว่าทำไมมันถึงได้ตามสมปรารถนา คนที่ทำสมาธิ บ่อยๆมากๆนั่น เขา จะได้สมปรารถนาโดยที่โดยง่ายโดยสะดวก โดยที่เขาไม่ได้คิดหรอกแต่มันก็ได้มา มันจะมีอะไรค้างคาอยู่ในนั้นแหละแต่ก็จะได้แล้วก็โล่งไปได้แล้วก็โล่งไปอย่างนี้ เออมันจะเอากิเลสมาหลอก <laughs> <coughs> มันจะมาหลอก และคนที่ทำสมาธิมากๆเขาคิดนึกอะไรเออคือคือไม่เกินนั้นไม่เกินที่ตัวเองนั่นน่ะเขาก็จะได้ดังนั้น เป็นหรือยัง
มันฟังขึ้น
ขึ้นมาไหมขึ้นมาไหม
มันฟังขึ้นไหมขึ้นยัง
เออแต่แต่
แต่ชอบนั่งหลับ
นวงนวงตรงนี้อยู่ใช่ไหม นั่นแหละไปฝึก คำว่าฝึกไม่ต้องไปหาเวลาอย่างนั้นนึกได้เมื่อไหร่ทำเลยนึกได้เมื่อไหร่ทำเลยนะ เออไม่ได้เกี่ยวกับเวลากิเลสยังเกิดได้ตลอดเวลาอารมณ์โกรธโมโหอยากได้นั่นอยากได้นี่มันยังได้เกิดได้ตลอดเวลาใช่ไหม เออสมมติว่าตอนแรกถ้าเรายังไม่เห็นสมมติว่าเราเดินไปนี่ มันยังไม่ได้คิดนึกอะไรพอไปเห็นรถคันนี้ตาเห็นปุ๊บอยากได้ นะเนาะปฏิบัติธรรม สติก็ต้องให้มันได้เหมือนกันตลอดเวลา เออพอได้ยินเสียงเพลงนี้เพราะอยากหามาซื้ออยากซื้อมาเนาะ
ครับผม
แน่นั่นกิเลสแต่ตลอดเวลา สมาธิ ธรรมะก็ต้องเกิดได้ตลอดเวลาเหมือนกัน
ครับ
ให้มันทันกัน ทีนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่ไม่ต้องมาวัด เออไม่ต้องไปสมาธิกับใครหรอกเออเวลาโกรธอย่างเรายังโกรธขึ้นมาเลยไม่ได้ไปสมาทานโกรธกับใครเนาะ ถึงขึ้นมาทีที <laughs> อารมณ์เห็นไหม ความไม่พอใจเกิดที่ นั่นแหละ เดี๋ยวไปฝึก แล้วก็ฟังหลวงพ่อบ่อยๆกันแล้วกัน เออบางทีด่า บางทีคำนี้ไม่ถูกใจดูตัวเองทันทีนะ ว่าหลวงพ่อพูดไม่เพราะฉันไม่ชอบให้ดูตัวเองว่าตัวเองชอบอะไร เพราะความพอใจนั่นแหละทำให้เราไม่พอใจนั่นเห็นไหมล่ะ เป็นอย่างนั้นทีนี้ทำไมเราจึงละได้ยากเพราะกำลังแห่งสมถะคือตัวนี้แหละไม่พอ
ใช่
ถ้ามันพอแล้วมันละเองมันไม่สนหรอก
ใช่ค่ะถ้ามันไม่พอมันถึงหายไป
เออ เออดีไม่ดีหัวเราะด้วยยิ่งโดนด่ายิ่งมีความสุขหรือเป็นอย่างนั้นเด้ถ้ากำลังมันพอนั่นน่ะ
ครับ
เป็นอย่างนั้น
ตอนนี้เข้าใจแล้วกำลังไม่พอ เพราะบางทีหายไป
<laughs> ฟังเถอะ เออฟังออกอยู่ไหมล่ะ
ฟังได้พอออกฟังได้ครับ
เออ อันนี้เต็มที่แล้วนะพูดภาษาภาคกลาง <laughs> เต็มที่แล้วได้พูดภาคกลาง
พอชอบท่านอาจารย์เทศกันที่วันที่สี่เป็ดที่ที่แม่บอกเป็ดน่ะที่แม่บอกชอบมากท่านอาจารย์เทศชื่ออย่างครบหมดเลยวันที่สี่เดือนเดือนตุลาปีนี้ใช่ไหมที่แม่บอกเป็ดน่ะ ใช่ไหมคือ วันนั้นเป็นอาจารย์เทศทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยนะ ชอบมากนะท่านอาจารย์นะตอนนี้ว่าจะจดลืมแล้วบอกเป็ดใช่ไหมเป็ดฟังอันนี้ที่เป็ดท่านอาจารย์พูดนะแม่ขนลุก
ครับ
ท่านอาจารย์วันวันวันที่สี่ใช่ไหมสี่ตุลาใช่ป่ะ
น่าจะใช่
ที่แม่บอกเป็ดนะนะ แล้วส่งไปให้ฟังหรือเปล่า
เออไม่คิดว่าจะ
จอมติดชอบส่งไปให้ฟัง คือท่านอาจารย์เทศตรงนั้นทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะท่านอาจารย์
รวมหมดแล้ว
สอนทุกสิ่งทุกอย่าง
นั่นแหละแต่ละวันมันก็
อะไร
มันไม่ซ้ำๆหรอก
วันที่สี่ตุลาเนี่ย
พอทำมันจะเกิดขึ้นมันก็ไหลของมันเลย
ทุกทุกอย่างเลยค่ะท่านอาจารย์
มันจะเป็นของมันไม่ได้ตั้งเอาไว้นะไม่ได้อ่านหนังสือให้ใครฟังนะ เออมันจะเป็นขึ้นมาของมันแล้วก็เปี้ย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 เข้าไปเลย เออถ้ามีใครเปิดโทรศัพท์ทำล้มล้มแล้วเลิกเลยเด้จะเทศต่อไปไม่ได้มันมันไม่รู้มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นแหละ
ว่าจะไปเปิดอีกเดี๋ยวต้องไปไล่ดูว่าวันที่สี่ตุลาสิใช่
มันรวมอยู่ในนั้นหมดแล้วแหละ
วันที่สี่ตุลาเนี่ยใช่ไหมที่แม่บอกเป็ดนะ ทุกอย่างหมดทุกอย่างเลยนะ
นั่นแหละฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็ตั้งมั่นแล้วกูจะเอาตามนี้กูจะฝึกตามนี้ทำตามนั้น
แต่บางทีไม่ไม่สบายค่ะท่านอาจารย์ <coughs> แต่ก็เห็นมากขึ้นทุกปีปีนี้ยิ่งป่วยเป็นโรคหมด จะทำตรงนี้แพ้แพ้เนี่ยมันหายแพ้ทำไม่ได้แบบต่อเนื่องยาว
อืม อืม ฟังไปด้วยทำไปด้วย
ทำไปดู
ยิ่งเวลานอนนี่ยิ่งทำ มันไม่ไปทำงานแล้วล่ะ เออเข้าใจไหมนอนทำงานน่ะ เออนอนอยู่ว่าพรุ่งนี้จะไปอย่างนั้นพรุ่งนี้ไปอย่างโน่นน่ะถ้ามันตายตอนนั้นมันไปเกิดนั่นนั่นน่ะ
ใช่ใช่อย่าคิดเรื่องงานเยอะนะ
<laughs> อย่าไปคิด
อย่าคิดเรื่องงานเพราะท่านอาจารย์สอน
ฟังธรรมไปด้วย
ท่านอาจารย์สอน
จับลมหายใจไปด้วยมันหลับไปกับการฟังธรรมฟังบ่อยเข้าบ่อยเข้าแม้กระทั่งนอนหลับยังฟังธรรมได้เลย เออมันแปลกอยู่นะนั่นแหละจิตเราจะเริ่มชินการฟังธรรมนี่แหละทำให้เราเปลี่ยนความคิดได้ อย่างน้อยเราก็คิดขึ้นเป็นกุศลละอกุศลทั้งหมดแล้วเป็นกุศลที่เนี้ยเป็นกุศลไหลเข้าไปเรื่อยๆจิตเริ่มตั้งมั่นเป็นสมาธิ การฟังธรรมนี่แหละที่มันคนมันบรรลุเยอะๆนั่นน่ะ แต่เราฟังมามากเลิกสงสัยโน่นสงสัยนี่หาโน่นหานี่มันก็ไปวิ่งหาแต่ผู้อื่น
เดี๋ยวต้องทำตรงนี้ก่อนนะ
เลยไม่วิ่งหาตัวเองทำทั้งหมดรวมอยู่ที่รูจมูกตัวเองนะ
ต้องทำตรงนี้ก่อนให้หมดข้างใน
หายใจเข้าหายใจออกเท่านั้นเองไม่ต้องไปหาใครหรอก เออไปหาพระอรหันต์ที่ไหนเขาไม่บอกบอกเขาว่าเขาเป็นอะไร เออเขาบอกกูไม่รู้อย่างเดียวนั่นแหละกูไม่รู้กูไม่เคยเป็น เออไปหาสิเขาเขาก็บอกคนนั้นเป็นคนนี้เป็นเราก็วิ่งตามเขาเข้าใจไหมล่ะเออที่ไหนได้นี่ ลมหายใจเท่านั้น ดับภพดับชาติอยู่ที่ลมหายใจนี้ นั่นแหละเข้าใจดีแล้วนี่ไปฝึกฝึกเรื่อยๆไม่ต้องฝึกด้วยความอยากแบบทำเล่นๆเออนั่งเล่นๆลอยๆไปนั่นแหละแต่รู้ลมหายใจเนี่ยเล่นๆลอยๆไป
อันนี้เลย
เดี๋ยวมันก็เป็นเอง ถ้าบังคับถ้าคุมมันไม่เป็น ถ้าทำแบบบางๆ อย่าไปอยากถ้าอยากเราไม่เป็นนะ เออเหมือนคนอยากสงบนั่นแหละเมื่อไหร่จะสงบสักทีก็คิดอยู่นั่นแล้วมันจะสงบได้ยังไงมันนั่งคิดเอาอยู่
ใช่ใช่ นั่นแหละนั่งให้สงบเพ่งเพ่งตัวอย่างเลยให้สงบที่พูดอ่ะ
เออ <laughs> เออมันไม่สงบหรอกไปนั่งคิดให้มันสงบ
เพ่งเพ่ง เพ่งให้สงบ เพ่งให้สงบ
<laughs> อยากสงบไม่สงบ นั่นแหละรู้ลมอย่างเดียวเดี๋ยวมันก็เป็นเอง ง่ายๆนี่เป็นแล้วเนาะ มั่นใจว่าเป็นใช่ไหม
เป็นแล้วค่ะ
นิ่มนวลตรงนี้แล้วขีดขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
ต้องฝึกต้องฝึกมากๆค่ะ
นั่นแหละถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเองให้คนอื่นได้เลยเอาจากตัวเรานี่ ถ่ายทอดให้ หมายถึงบอกแนะเอาเออขณะที่เราแนะกับเขาเราก็เป็นไปด้วยเด้นั่น
นี่เขาก็เป็นด้วย
ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละความรู้จริง จริงที่ตัวเองเป็นได้สัมผัสของแท้ของจริงเป็นอย่างนี้นั่น
จะได้สบายจะได้ไม่ต้อง
ง่ายๆ
เรื่องไม่ต้องคิดเรื่องอื่นนะหรือว่าไม่ต้องเก่งว่าไม่ต้องคิดอะไร
ไม่ต้องเก่งทำเล่น
ใช่ไหมไม่ต้องเก่งว่าเราไม่ต้องคิดอะไรเนาะ
ๆทำเล่นๆมันจะพอแล้วหนึ่ง
เราเราต้องแก้
จะเข้าพักแล้วนั่น
โอเคอาจารย์
<laughs>
ไปถวาย
มีอะไรมาอีกเอามา
อันนี้จะเป็น น้ำ
เออเออนี่มันเป็นไปนะ
นี่ตู้ครับ อันนี้มะขามครับ
โอ้มะขามนี่ต้องทุกเช้า
เออ ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะเอาไปใส่นั่นเองดอก
อันนี้เป็นน้ำเอ่อ
อันนี้อาจารย์ฉันอย่างเงี้ยเป็นดีเลย
เป็นน้ำน้ำวิตามินใช่ไหมครับ
อันนี้อาจารย์ มีวิตามิน
เป็นน้ำวิตามิน
เออ
เป็นวิตามินบี วิตามินบี
ก็อันนี้เป็นน้ำมะม่วงครับ
ได้
พอดีท่านท่านท่านอาจารย์บอกว่าเป็นเป็นเป็นพยาบาลไปดูคนไข้ปุ๊บของใครไปก็ทำได้ตอนนี้เป็นเป็นพยาบาลด้วย
อืม
เหมือนท่านอาจารย์เทศคนนี้เป็นตำรวจตำรวจทำงานเสร็จ ดูปุ๊บทำมาทำปุ๊บท่านอาจารย์สอนตรงนี้พอดีตรงทั้งคู่พอดีเลยอ่ะเอาท่านอาจารย์ยังก็รู้นะว่าเราจะมากราบท่านอาจารย์ทั้งคู่นี่เป็นท่านอาจารย์เทศเลยนะ
อันนี้มีเป็นยาสีฟันกับสบู่ครับ
เอามาทั้งถุงเลย
ครับ
เป็นไทยทั้งสูงเลยอาจารย์
เอามาทั้งถุง
เป็นเป็น บางคนที่อยู่กรุงเทพค่ะ
แล้วยายอยู่ที่ไหน
อยู่โคราชค่ะอยู่บ้านเฝ้าบ้านค่ะ
โคราชบอก เออ เขาไม่ให้ทำงานแล้วแหละแก่ละ เลิกทำได้ละ แล้วก็จิตใจก็ให้เลิกทำด้วยจิตใจมาอยู่ในลมเด้อ
ไม่ได้ลมเลย แต่เวลาไม่สบายช่วงนี้รู้สึกสู้ไม่ไหวค่ะสู้ไม่ไหว
เลิกทำงานเลิกคิดอยู่ในลมหายใจเถอะ ลูกหลานเขาเลี้ยงได้นะ
เลิกคิด
<laughs> คิดอยู่กับลมหายใจเราไม่ต้องห่วงเขาดอก มันจะเจ็บป่วย คนเรา เลิกหยุดคิดไม่ได้มันเป็นบ้านะ <laughs> ต้องอยู่กับลมนะ <laughs> ต้องอยู่กับลม ไปพากันกลับ
กลับกลับ